ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับพบพ้อกับผมนะฮะ Peejaa นะครับนะวันนี้ขออนุญาตอยู่ในห้องกันแล้วกันนะครับเพราะว่าข้างนอกฝนตกนะครับฝนตกได้ตกดีตกเกือบสมือ <laughs> มามื้อนี้ก็เป็นเมนูของหวานครับผมนะคืออยากกินเมนูของหวานนี่ละข้าวเหนียวทุเรียนนะครับบ่ได้พ้อกันโดนแล้วข้าวเหนียวทุเรียนมาจัดมาเลยกันแล้วกัน เป็นทุเรียนภูเขาไฟนะครับกินบ่ค่อยแห้งมาได้ดอกแต่ว่าแซ่บนะครับโคตรแซ่บเลยแหละ อันนี้เป็นน้ำราดน้ำกะทิราดแซ่บๆพี่น้องมึงครับผม ราดลงไปเลยครับผม พี่น้องมึง โอ้ ก็สุดยอดเท่านั้นแหล้วพี่น้องมึงดูนะ <laughs> น้ำล้นๆ <laughs> โอ้ยน้ำล้นๆเนาะเนี่ยเนาะ โอ้ แซ่บๆไปเลยครับผม <laughs> เป็นเมนูของหวานแล้วมื้อนี้ เดี๋ยวพี่น้องสงสัยว่าพี่เจ้าผักมากินทำไม <laughs> แก้เลี่ยนครับผม นะ แก้เลี่ยนความหวาน หอมหอม ถ้าเวลาเรากินแต่ของหวานเนี่ย มันจะเกิดความเลี่ยน พี่น้องรู้จักเลี่ยนอยู่นี่เนาะ พี่น้องมึงเนี่ยทุเรียนครับผม ตีพญาอยู่มึงพี่น้องมึงดู เหลืองเออเฮอแซ่บๆ สำหรับพี่น้องนะครับผู้ที่บ่กินทุเรียน ก็ต้อง เสียใจน้ำนะครับนะที่บ่ได้รู้รสชาติของทุเรียนที่แท้จริงครับผม บอกได้คำเดียวว่า สุดๆนะผมบอกไว้ก่อนพี่น้อง ป้าถั่ว น้องมือผม ทุเรียนภูเขาไฟ แซ่บๆเลยครับผมเอาสีใส่ละ โอ้เล็งทุเรียนเละอีกแล้วผม <laughs> ไม่ต้องอย่างมากมายดอก ผมว่ามันขาดอย่างสักอย่างนะ อ๋อ หูแล้ว ขาดมะละ <laughs> ได้มะละแก้มนี่เบ้ย แม่นบ่พี่น้อง พี่น้องมึงครับผม สุดๆ สองผู้ สามผู้ สี่ผู้ ห้า เอาพอละพี่น้อง นะครับห้าผู้ เครื่องข้าวเหนียวเครื่องโลผมกินบ่เบิดดอก <laughs> โอ้ ถือว่าแซ่บเลยนะ ปกติแล้วเนี่ย เวลากินของหวานเนี่ยพี่น้อง มันกินได้ประมาณนี้ดอก ผมเชื่อได้เลยว่ามันต้องมีความเลี่ยนในตัวแหละ เอาพี่น้องนะครับ เอาละนะเป็นเมนูของหวาน ถ้าว่าต้องอีหยังมากมายดอก <laughs> โอ้ แยกข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวมูนมาครึ่งกิโล ทุเรียน แต่เนื้อกับประมาณ โลกว่านะครับ เหลือแค่นี้แหละนะบ่ต้องอย่างมากมายหรอก สุดท้ายก็นะครับนะเพียงแค่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนนะครับให้กับพี่จ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะบ่ต้องอย่างมากมายดอกพี่น้องนะครับนะจังใดกับพี่จ่าก็ต้องขอบคุณครับผม ขอบคุณพี่น้องนะครับนะที่เขามาสนับสนุนกันที่เขามาทักทายกันนะครับขอบคุณหลายๆขอบคุณจากใจจริงนะพี่จ่าบ่มีอย่างไปตอบแทนพี่น้องดอก นะนอกจากคำว่าเสียงหัวเราะเสียง ความแซ่บความซื่นความเฮความฮานะครับขอบคุณหลายๆครับผมเอา สำหรับคลิปนี้นะครับพี่จ่าขอตัวจากลาพี่น้องเพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับผม
Mi alma te llama, quiere en mi cama. Quiero amarte, dulce niña. Dame tus besos, mírame a los ojos, júrame tu amor.